ท่านอาจารย์
อ้าว
เขาสั่งไว้
โอ้โห
เอ๊ะมองแปลกๆนะ
มีเนื้อคู่ เป็นผู้ชาย ถ้าเจอที่ไหน ให้เกี่ยว
อ้าว
แม่คิ้วต่อ
ถ่าย
คอป้อง
กำ
พี่หลง รักน้อง คนเดียว
แหม อะไรเนี่ย อยู่ๆก็จะมาเกี้ยว
ใช่แน่นอน
โหหน้าหวานๆอย่างนี้
เป็นคู่ฉันแน่นอน
ก็ดีเหมือนกัน ทิ้งดาบเลย แหม
อ้าว เฮ้ยหรือจะใช่เหรอ
พอนกเอ๋ย นพรัตน์ไว้ตายแล้วใจเสียวเป็นไปชั่วขณะ
ไม่น่ามากับมันเลย
ใช่แน่นอนโต้ตอบอย่างนี้ใช่แน่นอน
พอนก เอ๋ย โอ้ยนพรัตน์ แหมจะมาเกี่ยวพินัท ชัยอนันต์ หัวอกสะทก ยืนสถาน เมื่อเห็นน้องนั้นโอ้ย จะมาจับอะไรแล้วเนี่ยแหมนกนี่
นี่เราว่าพวกเราไปกันก่อนดีไหม
เมื่อเห็น
ทำไมให้เขา
น้องนั้น มาเกี่ยว ถ้าพี่ หนีไป ผ่าตัด จะให้สัมผัส เพียวๆ <laughs> เอาไหม บ้าโอ้อะไรเนี่ย
นี่มาจับคนร้ายนะไม่ได้มาหาคู่
แหมเอาซะเคลิมเลยเคลิ้ม
เริ่มเทลิม
พูดเองตบเอง
นี่ เจ้ามาเกี่ยวข้าได้อย่างไร
ก็เจ้านั่นแหละเป็นผู้ชายคนแรกที่โต้ตอบข้า
เออ
เขาร้องมาหลายคนแล้วไม่มีใครต่อเลย
อ้าวเหรอ
แสดงว่าเจ้ามีใจให้กับข้า
เฮ้ย
นี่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 
เจ้าเป็นเนื้อคู่ข้าพระอาจารย์บอกไว้
บ้าหรือไงฉันเป็นผู้ชายอกสามศอก
เอา
พ่อหนุ่ม ไอ้นี่แหละคือทหารคิดกบฏต่อข้า
ฮะ
อัศนี
สองคนเนี่ยเหรอ
ไอ้สองคนนี้แหละ
อ้าว รองตัวหมื่นยุทธ
นึกว่าเป็นเนื้อคู่
ครับท่าน